เราเองมีความมั่นใจว่าถ้าหากว่าศาลมีความยุติธรรมแล้วก็ตีความตามบทกฎหมายจริงเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนวันที่ 24 สิงหาคมนี้แน่นอนค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลจะเป็นอย่างไรก็พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันจับตามองแล้วก็ อาจจะได้เห็นความพิลึกพิลั่นของการตีความหรืออาจจะได้ดีใจที่ประเทศไทยยังมีความยุติธรรมอยู่ก็ในวันที่ ความจริงได้ปรากฏค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
คือเหมือนกับเป็นความหวังสุดท้ายของประชาชนแล้วครับเพราะว่าที่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งเราก็เหมือนกระแสสังคมก็กดดันพลเอกประยุทธ์เรื่องนี้แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะลาออกเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็การที่วันที่ 17 เนี่ยมันจะทันไหมฮะกับการวินิจฉัยก่อนวันที่ 24 สิงหาคม
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าความจริงแล้วพลเอกประยุทธ์นั้น เป็นผู้ที่สร้างความขัดแย้งนะคะให้กับสังคมไทย ท่านเองมาด้วยวิธีที่ไม่ชอบธรรมตั้งแต่ต้น และถ้าหากว่าจะย้อนกลับไปเราก็เลยจะพบว่าทำไมในวันที่ ถวายสัตยาบันเนี่ยถึงพูดไม่ครบทั้งหมด นะคะจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่ทราบแต่วันนี้มันเห็นชัดว่าเขากำลังที่จะ ทำตนอยู่ เหนือ กฎหมายรัฐธรรมนูญเขากำลังไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญที่พวกเขาและองคาพยพเขียนกันเองขึ้นมา ในวันนั้นที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญเขาตั้งใจที่จะ เอาไว้ทิ่มแทงหรือเป็นหอกทิ่มพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามหรือกลุ่มคนที่คนละฝั่งกับพวกเขาแต่วันนี้กฎหมายฉบับนั้นได้กลับมา ใช้กับตัวของเขาเองแล้วแต่เขาก็ ไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามอีกฉะนั้น ถามว่าพลเอกประยุทธ์ นั้นจะช้าไปหรือไม่ในวันที่ 24 ความจริงประเทศไทยเสียโอกาสมามากแล้วค่ะ8 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเรียกว่าถอยหลังมาโดยตลอดในขณะที่เพื่อนบ้านหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเศรษฐกิจมันควรที่จะเดินหน้ามากกว่านี้แต่คุณภาพชีวิตของคนไทยก็ตกต่ำลงรวมถึงประเทศไทยก็กลายเป็นประเทศที่ ถูกมองข้ามจากนานาอารยประเทศแล้วสิ่งที่พวกเราอดทนมาโดยตลอดนะคะ มันเป็นความอดทนของพี่น้องประชาชนที่ต้องยอมรับและนับถือถามว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะออกไปตั้งแต่วันนี้เลยไหมถ้าประชาชนเลือกได้ก็คงบอกว่าอยากที่จะให้ออกไปตั้งแต่วันนี้เลยหรืออาจจะต้องบอกว่าอยากให้ออกไปนาน ก่อนหน้านี้นานกว่านี้แล้วก็ได้แต่ในเมื่อเราทนมาถึงตรงนี้ด้วยองคาพยพและอำนาจทางการเมืองที่เขามีทำให้เขายังอยู่ต่อในตำแหน่งเราก็ต้องอาศัยช่องทางนี้แหละค่ะในการที่จะ ทำให้เขาต้องหลุดออกไปโดยเร็วที่สุดนั่นก็คือความตั้งใจและความพยายามของพวกเราที่จะทำให้กับประเทศชาติแล้วก็ประชาชนก็ถึงได้ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตาม สถานการณ์ในขณะนี้ว่าจะเป็นอย่างไรการตีความทางกฎหมายจะเป็นไปเพื่อเอื้อผู้ที่มีอำนาจโดยไม่ชอบต่อไปหรือไม่อันนี้เราก็ฝากความหวังไว้ค่ะ
ถ้าประยุทธ์ไปสมมติถ้าท่านนายกประยุทธ์ไปจริงๆเห็นว่าจะมีคนสำรองคือประวิตรยืนอยู่ต่อเพื่อไทยว่ายังไงหรือควรจะยังให้ไปหรือยังไงครับ
ต้องเข้าใจกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะถ้าหากว่าพลเอกประยุทธ์หลุดออกจากตำแหน่งจริงเนี่ยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนค่ะว่าแคนดิเดตหรือผู้ที่มีรายชื่อเป็นนายกจากพรรคการเมืองเนี่ยคือใครบ้าง พลเอกประวิตรไม่เป็นหนึ่งในนั้นนะคะไม่มีพลเอกประวิตรเลยค่ะพรรคเพื่อไทยมีท่านชัยเกษมนิติสิริมีท่านชัชชาติสิทธิพันธ์มีท่านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคภูมิใจไทยมีอนุทินชาญวีรกูลพรรคประชาธิปัตย์มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเท่านี้ค่ะที่จะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ถ้าหากพลเอกประยุทธ์หลุดจากตำแหน่งนี้ได้ฉะนั้นพลเอกประวิตรไม่ได้อยู่ในสมการนี้
ก็คิดว่าควรเอา